แฮมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เกม Phantasy Star Online 2 The Genesis นะครับผมคงไม่ต้องถามนะฮะว่า ช่วงนี้ ผมติดเกมอะไรอยู่ <laughs> คำตอบนั้นมันก็เห็นกันอยู่แล้วนะครับผมวันนี้นะฮะมาแบบสั้นๆคือผมได้โค้ดเรียกว่าเป็นโค้ดเก่านั่นแหละของเกมนี้แหละ ที่มันมาน่าจะอาทิตย์ที่แล้วล่ะมั้งนะเลยจะเอามาแปะไว้ซะหน่อยแล้วกันนะสำหรับผู้เล่นคนใหม่อะนะส่วนวิธีการรับโค้ด ของเกมนี้ผมไม่แน่ใจว่าใน world เนี้ย มันรับยังไงนะฮะดังนั้นผมก็ขออนุญาตกลับไปรับ quest ที่ PSO Version Original แล้วกันนะครับผม ถึงจะเล่น New หรือจะเล่น Classic เวลมันก็คนละอย่างกันเลยนะฮะ
こんにちは。アークスのこれより
คิดถึง
あなたはすでに
บอกเลยว่าคิดถึงนี่ผมจะต้องทำ tutorial ก่อนเหรอเนี่ย ไม่เป็นไร ไหนๆมันก็โอเคหมดแล้ว
報酬を受け取れましたね。
ขอไปเถอะโอเค
原因いよいよそれで。
ต่อไปนะครับผมวิธีการ รับโค้ดหรือกรอกโค้ดให้มาที่ไอ้ม่วงๆนี่แหละนะฮะที่คนมุงเยอะๆนี่แหละนะ ไม่รู้ว่าเขามุงเพื่ออะไรนะครับผม <laughs> โอเคต่อไปแล้วก็กรอก item code ได้เลยซึ่ง item code ที่ผมได้มาจะมีอยู่ทั้งหมด10โค้ดณตอนนี้นะครับผม ไปดูดจากกลุ่มแฟนเพจมานะฮะไหนๆเขาก็ให้เราเราก็เอาเลยแล้วกัน เย่ซึ่งตรงนี้น่าเสียดายอยู่อย่างหนึ่งคือไม่สามารถก๊อปวางแบบรวดเดียวได้อะแล้วต้องก๊อปทีละช่องวางทีละช่องแต่ถ้าพิมพ์นี่จะเร็วกว่าปะวะเดี๋ยวเราลองแล้วกันนะ J6YK J6YK
2,000 years later.
ผมว่า ก๊อปเอามันน่าจะเร็วกว่าเยอะนะ โอเคนะฮะเมื่อเรากรอกโค้ดเสร็จแล้วนะผมเดี๋ยวอันนี้อะไรวะเนี่ย ตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวเมื่อเรา กรอกโค้ดทางฝั่งซ้ายเสร็จแล้วนะฮะเราก็มาฝั่งขวาเพื่อที่เราจะรับของขวัญที่มันส่งมาให้เรานะก็คืออยู่ตรงที่ Pick up Storage นะครับผมแล้วก็มาที่ OP Time นะครับผมเสร็จแล้วเราก็กดรับเลยนั่นแหละ เข้ามาเอาเข้ามาคุณรับของใน Storage สีเขียวเสร็จแล้วนะฮะมันก็จะอยู่ในตัวเราแล้วตอนนี้และถ้าถามว่าจะรู้ได้ไงว่าอยู่หรือไม่อยู่ให้กดตัว I ขึ้นมาครับผมแล้วก็ให้มาดูที่นี่ ลองอันสุดท้ายนะฮะเนี่ย PSO 2 Memory 10 นะครับผมต่อไปนะฮะเมื่อเรามีนี้เสร็จแล้วเราก็ต้องไป แลกของรางวัล ซึ่งของรางวัลนั้นมันก็จะอยู่ชั้น2ของที่นี่แหละนะครับผม เมื่อเราขึ้นมาแล้วนะฮะ กระโดดลงมานิดหน่อย นิดหน่อยจริงๆนี่มันอะไรวะเนี่ย โอ้โห มีเหรียญให้เก็บด้วย โซนิกเหรอ นั่นไง ใช่เลย เพลงนี่ก็รู้สึกว่าคุ้นๆตั้งแต่แรกแล้วนะ แต่จำไม่ได้อะ มันนานแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวเอาใหม่นะ หลังจาก เราขึ้นมาชั้น2นะผม แล้วกระโดดลงมาจากที่สูงๆนั่นนะ ให้สังเกตช่องนี้ให้ดีๆ เดินมาอยู่หน้านี้ และเลี้ยวซ้ายขึ้นไปเลยนะครับ แล้วเราจะเจอล็อบบี้สีนี้แหละนะ แล้วมันให้คุยกับใครวะเนี่ย หรือใครก็ได้เหรอ เสร็จแล้วก็ให้เลือกอันที่2นะ Memory เพราะว่าเรามี Memory อยู่นะ โอเค PSO 2 Memory นะฮะ อันนี้เราก็สามารถแลกได้ ตาม จำนวนที่เรามี ซึ่งตอนนี้เรามีอยู่ทั้งหมด 10 เขาเรียกว่าอะไรนะ 10 สีทองแล้วกันนะ และอันที่เราสามารถแลกได้ก็ จะเป็นพวกชุดก็มีนะ ใช่ พวกชุดต่างๆ ทรงผมก็มี หลังจากตรงนี้คุณก็ช็อปตามใจชอบเลยนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตช็อปแป๊บหนึ่งแล้วกันนะ เมื่อเราตัดสินใจว่าจะเอา เสร็จแล้วนะฮะ เราก็กด exchange ไปได้เลยนะครับ เรียบร้อย เพียงเท่านี้นะฮะ เราก็แลกของเสร็จแล้วนะครับผม ส่วนของที่ เราแลกมามันก็น่าจะต้องอยู่ในตัวของเรานี่แหละนะ ซึ่งตอนนี้ผมแลกไปแล้ว4 มันก็ แต้มของผมยังเหลืออยู่6 เดี๋ยวผมเอามาแลกทีหลังแล้วกันนะฮะ เจ้าไปท่าทางเราอยู่นี่ไง ยูใช้ไป yes แนะนำนะฮะว่าให้เปิดใช้ในนี้แหละนะผม ในโลกนี้แหละนะ ยังไงมันก็ใช้ด้วยกันได้อยู่แล้วนะครับผม เสร็จแล้ววิธีการเช็คก็น่าจะต้องกด enter ขึ้นมาแล้ว อันไหนว่าท่าทาง อันนี้เหรอ ใช่ไหม น่าจะใช่ นี่ไง 2ท่านี้ เมื่อเปิดใช้งานเสร็จแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราลองไปใช้ที่โลกใหม่เลยแล้วกันนะครับ ซึ่งวิธีการกลับโลกใหม่นะฮะ เราต้องกลับลงมาข้างล่างเหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็ไปที่สักมุมหนึ่งนะฮะ ของลิฟต์เขียวๆนะครับผม ไป back to NGS อาจจะจับปั๊บ ตกแมป
PSE Burst.
อ้าว PSC Word พอดีเลย เดี๋ยว ไม่ได้ ต้องรีบไป หูย ของดีนะเนี่ย นี่แหละนะฮะ ใครแบบ ต้องการเก็บเวลนะผม รีบเลยนะฮะ พวก PSC Bird พวกนี้นะผม แล้วว่าแต่มันอยู่ฝั่งไหนฝั่งนู้นเหรอ โอ้ ข้าพเจ้ามาแล้วจ้า อุ้ย โดนสอย <laughs> แรงนะเนี่ย ไม่ใช่ว่าไม่แรง มันไม่ได้เล็งเราใช่ไหม ถ้ามันไม่ได้เล็งเรา อ้าว พอดีเลย มา ชาร์จ ยิงเข้าไปครับผม Grenade Launcher นะฮะ โคตรดี แรงด้วย แต่น่าเสียดายนะฮะ มันขยับช้าครับผม ใช่ฮะ เอ้ย ไม่ เราไม่รับ นั่นแหละ ใครแช่แข็งไปดีมากลูก ไป ยิงอีก เมื่อกี้เราควรจะยิงเลเซอร์ เอ้ย อยู่จะยังอ่ะ ข้าพเจ้ายังไม่ได้ทำอะไรเลย ดีนะเนี่ย แต่ก็ได้ของดีอยู่หรือเปล่าวะ ดึง แต่แน่นอนครับผม <laughs> อีเวนต์พิเศษเราควรไปรับกับเพื่อนนะ ไปทำกับเพื่อน เพราะว่าอีเวนต์พวกนี้แหละมันให้เงินดี เดี๋ยวนะ เป้าหมายของเราคือเราจะต้องมาลองไอ้ skill เอ้ย ไอ้ emotion ไม่ใช่เหรอ ขอทะเลทลายแป๊บนึงนะ พอดีว่าก็อยากได้เวลเหมือนกัน นั่นแหละประเด็น อุ้ย โดนนิดนึง ขอหิวหน่อย เอาจริงๆนะ ตัวนี้มันไม่ได้เล็งเรา หรือเปล่าวะ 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 โอ้ ชิบหายแล้ว หนีสิลูก หนีสิลูก มาเลย มาเลย ปาระเบิดติดไปก่อน มอนแต่ละตัวนะฮะ มีแพ้ธาตุด้วยนะครับผมก็ดูดีๆแล้วกันนะฮะ ตรงชื่อกลางบนจอเลยนะ อ้าว อ้าว แข็งแบบนี้ก็เสร็จเราสิครับ จีเข้าไป 86 83 80 เราจีไม่โดน จุดอ่อนมันนะฮะ อู้ อ้อ โอ้โห ตอนนี้นะครับผม เกมนี้นะครับผมติดอยู่ตรงที่ว่าต้องมี damage อะไรนะ Battle Damage หรือ BP เนี่ย 1,100 นะครับผม ผมถึงสามารถทำ quest หลักต่อไปได้ แต่ตอนนี้ผมทำไม่ได้ ใช่ อุ้ยผ่านหน้าไปวืบเลย เอ๊ะทำไมตัวนี้มันถึกจังวะ 400เดี๋ยวได้เวลากลับมา เส้นเรื่องหลักของเราได้แล้วนะฮะ โอเค มาเราตรงนี้เลยแล้วกัน มา enter ขึ้นมา หรออันนี้ระบบมันมีให้นะ ลองดูสิ <laughs> มันสามารถตั้ง คีย์ลัดได้นะฮะ เดี๋ยวไว้ค่อยว่ากัน ซึ่งเมื่อกี้ที่เราเอามามันจะมีอยู่ 3 ท่าหรือเปล่า ลองดูสิ ท่า แอน <laughs> ท่าแอนรับลูก รู้นะ เราไม่มีนะ ไม่ต้องแอนก็ได้นะ ท่าที่2มันแปลว่าอะไรอ่ะ มันแปลว่าอะไรลูก เดี๋ยวเรารับมา4ท่านี่หว่า โอเค ในที่สุดก็เจอนะฮะ ท่านอน มันต้องมีท่ากดด้วยใช่ไหม <laughs> ท่านอนแบบเนี้ย นะ ไหนอ่ะ อีกท่าหนึ่งก็น่าจะเป็นท่า นี้แน่ๆ ท่านอนเหมือนกันนะฮะ โอเค ครบนะครับผม เดี๋ยวหลังจากนี้ผมคงจะต้องไปดูดเวลต่อนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่ก็ช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผม สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ